กรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ ไตรมาสที่หนึ่งค่ะ มกรากุมภามีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไตรมาสหนึ่งผ่านพ้นไปได้ เรียนรู้อะไรบ้างมาวางแผนกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ไตรมาสถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อำนวยอวยพรขอให้ทุกท่านมีกายใจเข้มแข็งแข็งแรงมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ กรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ เดือนมกราคมได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวค่ะ เดือนมกราคมนะคะ ความผูกพันมั่นคงนะคะ ก็ทำให้ได้ รับผิดชอบหน้าที่ได้ลาภผลนะคะ ทำงานใหญ่ใจนิ่งเป็นผู้บริหารเป็นข้าราชการ นักปกครองนักการเมืองนะคะ ก็ได้ทำการงานด้วยความขยันนะ ทำให้เกิดความมั่นคงทาง ฐานะ การงานนะคะ ลาภผล ทำให้ชีวิตได้พบกับการเงินนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้เป็นหัวหน้าเลยนะคะ บริหารจัดการ งานองค์กรใหญ่โต ก็ได้ทำการลงทุนเสี่ยงนะคะ เสี่ยงแล้วได้ลาภนะคะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ลงมือทำ เป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ โดยไม่เปิดเผยนะคะ อสุรินทราหูพญามารผู้เรืองเดชนี้ก็ได้ ลาภนะคะ โดยความเชี่ยวชำนาญเชี่ยวชาญก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็ได้เป็นอสุรินทราหูผู้อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ก็ ทำการงานสำเร็จนะคะ งานใหญ่ใจนิ่งขยันหางานมีงานเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ มีบริวารนะคะ สถานที่ โอ อาร์ ใหญ่โตหรูหราก็มีบริวารมาร่วมชุมนุมนะคะ เลือดลมแข็งขันขยัน สู้งานนะคะโชคดีความขยันก็มี บุตรหลานบริวารญาติมิตรนำลาภผลติดต่อค้าขายมาให้นะคะก็เกิด เป็น ความสุขความสำเร็จมาเยือนนะคะการงานขยายผลออกไปหลายงานหลายสาขาเลย ความมั่นคงก็ปรากฏแล้วนะ การแข่งขันนะทั้งการงานเรื่องส่วนตัว และการเงินนี่ก็ทำงานใหญ่ใจต้องต้องเน่งนะก็ทำงานใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จเพราะสุขุมรอบคอบนะคะคิดมากคิดเยอะ ก็ สำเร็จนะคะขยายผลออกไปนะก็มีการเงินเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ได้เป็นหัวหน้า มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะปรารถนาสิ่งใดแล้ว ก็ นะก็ได้อะเนาะคนมีเสน่ห์นะนะกับเพื่อนร่วมงาน นะ ตนเองก็ได้ทำงานออนไลน์นะคะงานสื่อโซเชียลมีเดียงานทางไกลงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ได้มีคู่ค้านี่ก็ไปเป็นชาวส่องไปส่องใครดูสิ นะ release ค่ะปล่อยวางนะคะ กับความคิดลบนะ ปล่อยวางกับสิ่งเก่าๆค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ก็ นะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ก็ความอยากนั้นก็เลยไม่สำเร็จนะ นะโดยเฉพาะเรื่องคู่ค่ะ ไปส่อง คนไกลนะคะ ได้แต่ส่องนะก็ปล่อยวางค่ะ Let it go ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อ่ะกุมภาพันธ์เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มแล้ว ก็มีการเงินเนาะการเงินการเงินการเงินค่ะเงินเงินเงินนะ ติดต่อค้าขายมีลาภผลลาภรอยการเดินทางนี่ก็ทำให้ได้มีการเงินค่ะ เก็บออมมั่นคง เป็นนายหน้าติดต่อค้าขายก็ได้มาอีกก็ได้เป็นสายเปย์เป็นคนใจดีชอบทำบุญสุนทาน อ่าก็ได้ไปทำงานการค้า ที่เกิดการแข่งขันนะไปทำเหมือนกับ ใครๆเขาทำกันนะ อ่ะก็ต้องเริ่มใหม่เสมอนะอืม ใช้ชีวิตเรื่อยๆนะคะไม่รีบร้อนนะทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วยนะก็ เริ่มต้นใหม่นะก็ ไปทำงานในแบบเดียวกันกับเพื่อนบ้านนะคะการค้าไกลๆนี้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เพราะเป็นตัวของตนเองนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้ พบรัก กับคนไกลนะก็ ไปอ่านข้อความเขาอะนะ ไปถูกใจ ก็ได้แต่เรื่อยๆนะ เขาว่าตนเองก็มี คนรัก อยู่แล้วนะ ถ้าจะมี คนที่ถูกใจทางไกลนี่ก็ได้แต่ส่องอ่านข้อความเขานะ อ่ะ power มีพละกำลังอย่าให้ใครทำร้าย และไม่ทำร้ายตนเองและ ดูแลบริวารนะ คุ้มครองป้องกันภัย ทั้งตนเองญาติมิตร และเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นมนุษย์จอมพลังนะคะ มีพลังที่เข้มแข็งนะ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นชาวสองที่ดีค่ะ ต่อที่เดือนมีนาคมค่ะ สายเปย์ค่ะเป็นเศรษฐีค่ะเนี่ย ใจดีชอบทำบุญสุนทานคนหล่อคนสวยนะคะ ทำการงานกับสตรีนะคะงานนี้ก็เป็นมืออาชีพเลยนะ รุ่งเรืองค่ะสิ่งที่ได้มาก็ได้ทำงานประจำงานรูทีนงานสอน งานวิทยากรสมัยใหม่เป็นคนหล่อคนสวยค่ะมีคนมาให้มันเลือกนะ เสน่ห์ ตนเองก็เจ้าชู้นะคะมีรักมาให้เลือก ถ้าเป็นคนโสดอยู่ ก็มีอุปสรรคปัญหาเพราะว่าปรารถนาความมั่นคงให้กับชีวิตถึงจะมีคู่และแต่งงานนะคะ แต่ตนเองก็หวั่นไหวและไหวหวั่นก็ พบรักกับเพื่อนร่วมงาน รักนั้นก็ เป็นรัก กับเพื่อนร่วมงาน ที่จากกันไปแล้วพบกันมาก็เพื่อจากนะ รู้แจ้งสัจธรรมความจริงของชีวิตก็เป็นเรื่องของ พรหมลิขิตนะอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันนะฟ้าเบื้องบนก็ลิขิตไว้ก็ทำใจได้แล้ว นะปุตตะค่ะบริวาร นะ คนที่ปรารถนาจะร่วมใช้ชีวิตผูกพันกันลาภนั้น ก็ไกลกันไปแล้ว เป็นเรื่องของบุญธรรมกำแต่งนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะ คนที่ปรารถนาจะร่วมใช้ชีวิตไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตพลัดพรากจากกันไป นะ ก็ เป็นเพื่อนร่วมงานเก่านะคะ ผูกพันกัน เหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่ก็มีความสุขนะ สุขที่ได้ส่องนะทางไกลค่ะ รู้แจ้งสัจธรรมความจริงของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะก็ชีวิตก็เป็นดวงแรงดวงพ่อม่ายแม่ม่ายผ่าน ความผิดหวังในเรื่อง การแต่งงานมาแล้วนะคะแต่ก็ยังมั่นคงอยู่กับ เพื่อนเก่านะคะนะไปพบ รัก ที่มาให้เลือกนะก็ไปเลือก การแต่งงานที่ผิดหวังไปแล้วอันนี้ก็ดวงแรงนะถ้าเลือกแล้วก็จะอยู่เป็นโสดสมถะสันโดษแล้วก็ปล่อยวางอันนี้ก็ได้พบสัจธรรมความจริงนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะงานนี้ก็ได้เป็นแพทย์หมอพยาบาลงานเก่าแก่สืบทอดมรดกมาตั้งแต่ รุ่นสู่รุ่นนะคะ เป็นผู้นำนักปกครองเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะก็ได้ทำทั้ง งานประจำและงานพิเศษค่ะมีความสุขสงบชีวิต สมถะนะการเงินมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ มีความสุข ที่ได้ พบกับ ผู้ใหญ่เจ้านายอุปถัมภ์นะได้พบกับครูบาอาจารย์ที่ดีให้คุณค่ะ นะสิ้นสุดการรอคอยนะก็ทำใจได้ แล้วว่าเป็นเรื่องของบุญธรรมกำแต่งแม้จะเป็นคู่กันจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติแต่ก็ตัดสินใจได้ว่าจะ มีคู่หรือว่า นะมาพบกันสุดท้ายแล้วก็ต้องแยกยากแยกย้าย จากกันไปค่ะไม่ช้าหรือเร็วเราก็ต้อง พบเพื่อจาก นะ การงานสำเร็จ การเงิน และความสุขสงบ ดีมากนะคะแต่ในเรื่องของความรัก ไตรมาสที่หนึ่งในเดือนมีนาคมก็ นะ ไปแล้วไปรับไม่กลับมาตนเองก็ได้ศึกษา วิชาศาสตร์เก่าแก่โบราณนะเพิ่งเริ่มต้นไม่นานนี่ก็ สำเร็จนะจะได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ เป็นสิ่งเก่าที่เคยทำมาก่อนแล้วก็ได้เริ่มต้นทำก็ ทำได้สำเร็จ ยินดีด้วยนะคะ Present นะคะ Present นะอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะใช้แสงออกมาสดใสนะคะ อยู่กับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุดนะคะกัมมะนะกัมมะอาชีพ ตนเองนะใช้แสงสดใสนะเป็นผู้ประสบความสำเร็จเป็นหัวหน้างานที่ปรารถนาสิ่งใดอยากได้อยากมีอยากเป็นนี้รู้ตัวตนของตนเองนะคะก็ได้พบกับ การมาพบพบเจอเจอกันไม่ว่างานเงินความรักและชีวิตความเป็นอยู่เรื่องส่วนตัวนี้รู้จักตัวตน ใช้แสงออกมา รู้จักตัวตนของตนเองมากกว่าที่จะไปรู้จักและเข้าใจคนอื่นก็จะพบกับความสุขสมถะนะ อันนี้ก็ได้เป็น ผู้ใจดีอบอุ่นนะคะเป็นผู้ อยู่ในระเบียบวินัยประเพณีนะคะก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระและผู้ใหญ่ให้คุณเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองกับการ ใช้สติปัญญาทำมาหารายได้นี่ก็ได้พบกับความรักแม้จะได้ ไม่ร่วมใช้ชีวิตกันก็ พบกับคำตอบที่ตนเองนะคะ อันนี้เลือกได้ค่ะอันนี้คนดวงแรงเหมาะกับคนที่วัยเท่ากันหรือ วัยไล่เลี่ยกัน พบกับคน ที่ ผ่านความรักมาแล้วเหมาะที่สุดอันนี้ก็มีคู่นะคะไม่ใช่ไม่มีนะ เป็นความรักที่เสียสละ